ถ้าคุณรู้สึกไม่ดี นั่นแปลว่าคุณกำลังส่งคลื่นความถี่ผิดออกไป และสิ่งที่ดึงดูดเข้ามาก็จะผิดพลาดเหมือนกัน ชีวิตคือสนามพลังงานที่ตอบสนองต่อความรู้สึกของเราในทุกขณะของชีวิต ความรู้สึกไม่ใช่เรื่องสาระ แต่มันคือตัวควบคุมเส้นทางชีวิต ถ้าคุณรู้สึกดี คุณก็จะสอดคล้องกับคลื่นความถี่แห่งผลลัพธ์ ความอุดมสมบูรณ์ ความรัก โอกาส ผู้คนดีๆ แต่ถ้าคุณนั้นรู้สึกติดลบ ชีวิตก็จะสะท้อนกลับผลลัพธ์ที่ติดลบเช่นเดียวกัน ข้อหนึ่ง ความรู้สึกที่คุณเลือกนั้นคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ในแต่ละวันนั้นเรามีสิทธิ์ครับที่จะเลือกความรู้สึก แม้สถานการณ์ที่จะไม่ได้ดั่งใจ พลังที่แท้จริงอยู่ที่การตอบสนองไม่ใช่เหตุการณ์ ความรู้สึกเป็นคลื่นความถี่ที่จักรวาลนั้นตอบสนองกลับมาแบบแม่นยำที่สุด เหมือนการจูนคลื่นวิทยุ ถ้าคุณนั้นรู้สึกอุดมสมบูรณ์ แม้ในวันที่ยังไม่มีเงิน ชีวิตก็จะเริ่มหาทางพาคุณไปหาเงินโดยไม่รู้ตัว จงรู้สึกดีต่อสิ่งเล็กๆ เพื่อสร้างพลังบวกพื้นฐาน จงเปลี่ยนความรู้สึกก่อนพยายามที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์ จงโฟกัสอารมณ์ไม่ใช่เงื่อนไขหรือว่าสถานการณ์ที่คุณเจอในตอนนี้ ฝึกเป็น observer หรือว่าผู้สังเกตการณ์ความรู้สึกของคุณ ก่อนที่คุณนั้นจะตอบสนองและปล่อยพลังงาน ข้อสอง คุณไม่ต้องลงมือทุกอย่าง แต่รู้สึกถูกที่ ทุกอย่างก็จะเริ่มมาเอง เราถูกสอนให้ต้องทำ ต้องไล่ตาม ต้องควบคุม ต้องบังคับ จนลืมไปว่าจักรวาลนั้นทำงานผ่านคลื่นพลังงานและอารมณ์ความรู้สึก ไม่ใช่พยายามดิ้นสุดแรง ความรู้สึกคือการอนุญาตให้สิ่งที่คุณต้องการนั้นเข้ามาหาคุณ โดยไม่ต้องพยายาม บังคับ หรือว่าดิ้นรน จงหยุดบังคับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และเชื่อว่าแค่รู้สึกถูกต้องก็เท่ากับพร้อมรับ ความสอดคล้องคือแม่เหล็กสูงสุด จงใช้จินตนาการบวกกับความรู้สึก เร่งพลังดึงดูด เหมือนคุณคือแม่เหล็กดึงดูดโลหะ ถ้าใจคุณนิ่งตรงขั้ว ทุกสิ่งก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง ไม่ต้องวิ่งไล่จับเหมือนคนหมดแรงในสนามแข่ง ข้อสาม ความรู้สึกคือคำอธิบายลึกสุดจากจิตใต้สำนึกของคุณ คุณไม่ต้องฟังคำพูดของตัวเองก็ได้ แค่ฟังความรู้สึกตอนนั้น คุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วจิตใต้สำนึกของคุณกำลังบอกอะไร ความรู้สึกไม่เคยโกหก และมันก็คือภาษาหลักที่จักรวาลนั้นใช้สื่อสารกับคุณ จงฟังสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่มากกว่าสิ่งที่คุณพูดออกมา ความรู้สึกจะบอกคุณครับว่าคุณยังมีโปรแกรมอะไรค้างอยู่ในใจคุณ แค่เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึก คุณก็จะสามารถแก้รากลึกของชีวิตได้ ความรู้สึกนั้นคือร่องความเป็นจริงที่จะขยายตัว ข้อสี่ ความรู้สึกที่อยู่กับคุณนานที่สุด มันจะเป็นตัวกำหนดตัวตนใหม่ของคุณในอนาคต คุณอาจจะมีความรู้สึกดีชั่ววูบนะครับ แต่ถ้ามันไม่ฝังอยู่ในทุกวัน มันจะไม่สามารถสร้างพลังชีวิตแล้วก็ผลลัพธ์ใหม่ได้ แต่ความรู้สึกที่อาจจะไม่มากนัก แต่ว่ามีความสม่ำเสมอ มันคือตัวเขียนโปรแกรมชีวิตที่แท้จริง ให้กลายเป็นตัวตนใหม่ ที่คุณนั้นปรารถนา จงเลือกความรู้สึกที่คุณนั้นอยากจะมีชีวิตแบบนั้น จงอยู่กับอารมณ์นั้นให้นานมากพอ จนมันกลายเป็นนิสัยเกี่ยวกับอารมณ์นี้ จงสร้างนิสัยทางอารมณ์ก่อนที่คุณนั้นจะสร้างเป้าหมาย ความรู้สึกซ้ำๆจะโปรแกรมจิตคุณให้กลายเป็นตัวตนนั้น ข้อห้า ถ้าคุณนั้นรู้สึกขาด คุณจะดึงดูดสถานการณ์ที่ขาดกลับเข้ามาโดยไม่รู้ตัว แม้คุณจะพูดว่าอยากรวย แต่ถ้ารู้สึกภายในเนี่ยมันเต็มไปด้วย ลังเล สงสัย ไม่พอ อิจฉาและหวาดกลัว จักรวาลนั้นจะไม่สนคำพูดคุณเลย มันจะสนใจแค่คลื่นความถี่จากพลังงานและอารมณ์ในโลกภายในของคุณ ที่คุณนั้นรู้สึกแล้วก็ปล่อยออกไป พูดบวกแต่รู้สึกลบเท่ากับดึงดูดลบ แค่เปลี่ยนความรู้สึกจากขาดเป็นกำลังได้รับ ความรู้สึกคือใบสั่งซื้อจากจักรวาล คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้ แต่คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณเป็น ข้อหก ความรู้สึกขอบคุณคือพลังของคลื่นความถี่สูงที่สุดครับ ขณะที่คุณรู้สึกขอบคุณนั้นไม่ใช่แค่ต่อสิ่งที่คุณมีเท่านั้น แม้กระทั่งขอบคุณสิ่งที่คุณยังไม่มีก็คือขอบคุณล่วงหน้า คุณได้แสดงความไว้วางใจในจักรวาลแบบลึกซึ้งสุดๆแล้ว และจักรวาลก็จะตอบสนองสิ่งนั้นเสมือนกับสัญญาณ ไวไฟ ที่มีสัญญาณแรงเต็มขีด จงขอบคุณก่อนที่สิ่งนั้นจะมาถึง จงสร้างคลื่นพลังงานความสุขในหัวใจ ความรู้สึกขอบคุณจะขยายทุกสิ่งดีๆในชีวิต และการขอบคุณนั้นก็คือการยอมรับ และแน่นอนครับว่าเมื่อคุณขอบคุณแปลว่าได้รับแล้ว ข้อเจ็ด ความรู้สึกเชิงลบไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือสัญญาณที่เป็นเข็มทิศต่างหาก หลายคนนะครับพยายามหนีอารมณ์เชิงลบ ห้ามตัวเองไม่ให้โกรธ ไม่ให้เศร้า หรือว่าผิดหวัง เพราะเข้าใจผิดว่า ถ้าจะใช้กฏแรงดึงดูดเนี่ยเราห้ามเศร้าเราห้ามเสียใจ แต่จริงๆแล้วสิ่งนี้เป็นเสียงเตือนจากภายในครับว่า คุณแค่กำลังออกนอกเส้นทางของพลังงานที่ใช่เท่านั้นเองครับ ไม่ต้องกลัวอารมณ์ลบ แค่รู้ทันมันก็เพียงพอแล้ว ความรู้สึกลบคือสัญญาณว่าคุณไม่สอดคล้อง จงใช้ความรู้สึกลบเป็นสัญญาณกลับใจ จงฟังความรู้สึกแทนการกลบมันแล้วก็หนีจากมัน ข้อแปด ความรู้สึกคือแรงผลักดันชีวิต ไม่ใช่เหตุการณ์ หลายคนคิดนะครับว่าต้องรอให้ชีวิตดีก่อน จึงจะมีความสุขและก็รู้สึกดี แต่มันกลับกันครับ หลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองมี vibration ที่รออยู่ เมื่อคุณฝึกรู้สึกดีก่อน หรือว่าขอบคุณล่วงหน้านะครับ ชีวิตก็จะเริ่มขยับตามครับ เหมือนเครื่องยนต์ที่ต้องการน้ำมันก็คืออารมณ์ จงเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกที่ดี รู้สึกดีก่อนจึงจะเห็นผลลัพธ์ที่ดี และอารมณ์ที่ดีนั้นก็คือพลังงานเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงและก็ดึงดูดทุกสิ่ง ความรู้สึกดีจะเร่งผลลัพธ์ที่ดี เหมือนรถยนต์ครับที่เขาขับเคลื่อนด้วยน้ำมัน ความรู้สึกก็คือเชื้อเพลิง ถ้าคุณเติมผิดประเภท รถก็พัง ชีวิตคุณก็เช่นเดียวกันครับ ข้อเก้า การปล่อยวางคือการเปลี่ยนจากกลัวจะไม่ได้ไปเป็นเชื่อว่าจะได้ เมื่อคุณนั้นพยายามมากไป มันมักจะมาจากความกลัวครับ กลัวว่าจะไม่เกิด ไม่มา ไม่สำเร็จ แต่การวางใจคือการส่งความรู้สึกว่าฉันเชื่อนะ ซึ่งมันจะเปิดประตูดึงดูดสิ่งที่ตรงกัน สอดคล้องกับอารมณ์และพลังงานกลับเข้ามาหาคุณ การปล่อยวางไม่ใช่การเพิกเฉยหรือว่าละเลยนะครับ แต่คือการเชื่อแบบสุดใจครับ ระดับจิตวิญญาณ ความสงบคือความมั่นใจในพลังจักรวาล การวางเฉยคือพลังไม่ใช่ความเฉยเมย การเชื่อก็คือพลังแม่เหล็กระดับสูง ข้อสิบ ความรู้สึกที่ดีแบบไม่มีเหตุผล คือพลังสูงสุดของผู้ที่ดึงดูดทุกอย่างได้ ถ้าคุณต้องรอให้มีบางอย่างเกิดขึ้น จึงจะมีความสุข แปลว่าคุณยังขึ้นอยู่กับภายนอก แต่ถ้าคุณรู้สึกดีทั้งที่คุณยังไม่มีอะไรเปลี่ยน คุณคือจุดเริ่มต้นของพลังผู้สร้างจริง จงรู้สึกดีครับ แบบไม่มีเงื่อนไข จงใช้พลังความรู้สึกนำไม่ใช่เหตุผล ความสุขแบบไม่มีเหตุผลคือพลังระดับสูง จงอยู่ในความรู้สึกดี แม้ทุกอย่างจะยังไม่มีผลลัพธ์ก็ตาม ข้อสิบเอ็ด คุณคือแม่เหล็กที่มีพลังงาน คุณไม่ใช่แค่ผู้เฝ้ารอนะครับ จงอย่ารอให้โอกาสมาหาแล้วจะรู้สึกดี ให้รู้สึกดีทุกครั้ง ถ้าคุณรู้สึกดีเนี่ย คุณกำลังส่งสัญญาณออกไป เหมือนคุณนั้นเป็นแม่เหล็กดึงดูดครับ แม่เหล็กนี่ไม่เคยต้องพยายามอะไร มันแค่ดึงดูดทุกสิ่งครับ จำไว้ว่าคุณคือผู้สร้าง ไม่ใช่เหยื่อ หยุดรอแล้วก็เริ่มส่งสัญญาณ อารมณ์ ความรู้สึก ให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ ความรู้สึกคือแม่เหล็กเรียกสถานการณ์ผลลัพธ์ต่างๆ กลับเข้ามาหาคุณ จำไว้ว่าคุณจะต้องมีพลังไม่ใช่แค่มีความหวังเท่านั้น พลังอยู่ที่ความรู้สึกไม่ใช่โชคชะตาครับ ข้อสิบสอง ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความรู้สึกไม่ใช่เป้าหมาย ก่อนคุณนั้นจะตั้งเป้าอะไรให้เช็คก่อนว่าคุณอยากจะรู้สึกอย่างไรจากสิ่งนั้น แล้วเริ่มรู้สึกแบบนั้น แน่นอนครับเป้าหมายมันคือผลลัพธ์ แต่ความรู้สึกก็คือพลัง รู้สึกให้ได้ก่อนครับ นั่นคือสิ่งสำคัญ แม้เป้าหมายเนี่ยจะยังไม่มาก็ตาม อย่าไล่ตามเป้าหมายครับ แต่ให้ปลุกพลังอารมณ์ที่ตรงกับเป้าหมาย เป้าหมายจะเร็วขึ้นก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกพร้อมแล้ว พลังเนี่ยไม่ใช่การมีแต่คือการเป็น เหมือนคุณไม่ต้องรอให้ถึงวันหยุดจึงจะรู้สึกดีและผ่อนคลายนะครับ ถ้าคุณรู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่วันนี้ จักรวาลจะพาคุณไปยังชีวิตในแบบที่ผ่อนคลายเอง คุณไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตตามโชคชะตาครับ คุณคือผู้กำหนดดวงชะตาของคุณเอง เศรษฐีบนโลกใบนี้ครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาเขาบอกแบบนั้น แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเขาตัดสินใจว่าเขาจะเป็นใคร เขาจะเป็นผู้เลือก เขาจะเป็นผู้สร้าง เขาไม่ใช่เหยื่อ แล้วความรู้สึกของคุณในแต่ละวัน มันคือคลื่นแม่เหล็กที่บอกกับจักรวาลว่า ฉันพร้อมรับแบบนั้นแบบนี้ เมื่อคุณเปลี่ยนความรู้สึก คุณจะเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ ไม่ใช่ด้วยโชคชะตา แต่ด้วยพลังจิตของคุณเอง มีใครตื่นรู้มากขึ้นครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่าตื่นรู้ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน และขอแจ้งข่าวสารอัปเดต ตอนนี้มีอีบุ๊กมาใหม่ สองเล่มครับ เล่มแรกก็คือจิตวิญญาณกฏแรงดึงดูด มีทั้งหมด ห้าสิบ ข้อ และในแต่ละข้อนั้นก็จะมีข้อย่อยอีกประมาณ สิบ ข้อครับ และทำให้คุณนั้นได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกฏแรงดึงดูดจิตวิญญาณ การใช้อย่างถูกต้อง และต่อมาครับ ก็จะเป็นของ Neville Goddard เพียงคนเดียวเท่านั้น คืออันนี้จะเป็นจิตวิญญาณเฉพาะ Neville Goddard นะครับ ใครที่ชื่นชอบ Neville Goddard ก็จะเป็นเล่มนี้ครับ ทั้งกฎของการสมมุติจินตนาการ หรือว่าการใช้อารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดเลย ที่เกี่ยวกับ Neville Goddard อันนี้เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น ทั้งหมดนี้นะครับ รวมกันอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ แต่ว่าถ้าพี่ๆนั้นรับ สอง อีบุ๊กครับ ก็เพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น กรณีที่จะรับโปรนี้ก็ต่อเมื่อ ซี เอฟ สอง อีบุ๊กนะครับ สามารถทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โอ พี พี เอ อี เอส เอ เอ็น หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้นะครับ ให้พี่ๆนะครับ แจ้งอีเมลให้ถูกต้อง แล้วก็รอรับ อีบุ๊กได้เลยครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง อีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมี อีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียมและส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์ โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ